เปรียบเทียบตอที่ สี่ กินนีบอมบาซ่า กินนีสีม่วง สวีทจัมโบ้ รูซี่ ต่างกันอย่างไร มาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูการเปรียบเทียบหญ้าเลี้ยงวัวสี่ชนิด ว่าหลังจากที่เราตัดไปแล้วนะครับ ในตอที่ สี่ จะเป็นยังไง โดยเราจะเปรียบเทียบความสูง การแตกกอ แล้วก็น้ำหนักนะครับ ของหญ้าสี่ชนิด ก็คือกินนีบอมบาซ่า กินนีสีม่วง สวีทจัมโบ้ แล้วก็หญ้ารูซี่นะครับ โดยหญ้าทั้งสี่ชนิดนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ ดูแลเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบ ว่าหลังจากที่ปลูกมาแล้วในตอที่ สี่ จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอที่ สาม เราก็ตัดไปในวันที่ ห้า เมษายน ปี หกห้า นะครับ ส่วนตอที่ สี่ ก็คือวันนี้นะครับ วันที่ ห้า พฤษภาคม หกห้า อายุได้ หนึ่ง เดือนนะครับ เรามาดูกันครับว่า หญ้าตอที่ สี่ อายุ หนึ่ง เดือนจะเป็นยังไงนะครับ โดยหญ้าตอที่ สี่ นะครับ เมื่ออายุได้ สามสิบ วันจะพบว่าหญ้ากินนีสีม่วงกับกินนีบอมบาซ่าเนี่ยจะมีต้นสูง แล้วก็แตกกอดีมากเลยนะครับ ส่วนสวีทจัมโบ้กับรูซี่ต้นจะไม่ค่อยสูงนะครับแต่เห็นได้ว่าหญ้ากินนีนะครับ ทั้งกินนีสีม่วงแล้วก็กินนีบอมบาซ่าเนี่ยจะโตไวมากเลยนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบ วันแล้วก็โตนะครับ ส่วนสวีทจัมโบ้กับรูซี่นี่ก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือตอนอายุได้ สิบ วันนะครับ นี่โตดีมากเลยนะครับ สิบ วันนี้ก็โตเกือบ สามสิบ เซนแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นกินนีบอมบาซ่ากับกินนีสีม่วงนะครับ อายุ สามสิบ วันตอที่ สี่ ก็ถือว่าแตกกอดีมากเลย แล้วก็ต้นสูงนะครับ ลักษณะไม่ต่างกันเลยครับ ใกล้เคียงกันมากเลย ทั้งลักษณะของใบแล้วก็ความสูงนะครับ แทบจะแยกกันไม่ออกเลย ถ้าวัดดูก็จะเห็นว่า สูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนนะครับเนี่ย อันนี้คือหญ้ากินนีนะครับ อายุ สามสิบ วันตอที่ สี่ สูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่โตไวนะครับ อายุแค่ สามสิบ วันก็สูงเมตรกว่าแล้วนะครับ ดังนั้น แล้วก็การแตกกอก็ดีมากเลยนะครับนี่แตกกอแน่นนี่นะครับ นี่ครับไม่ต่างกันเลยครับทั้งสองชนิดนี้ก็คือโตดีแล้วก็แตกกอดีมากเลยนะครับ ใบก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกินนีสีม่วงกับสวีทจัมโบ้ก็เห็นว่ากินนีสีม่วงเนี่ยจะต้นสูงกว่าแล้วก็หนากว่าสวีทจัมโบ้นะครับก็จะเกิดแบบห่างๆนะครับ ไม่ค่อยหนานะครับนี่นี่คือความแตกต่างเลยนะครับ โดยสวีทจัมโบ้เนี่ยอาจจะสูงแต่ว่าจะไม่ค่อยหนานะครับ ส่วนรูซี่ต้นเล็กแต่ว่าก็จะมีความหนานะครับ ก็คือจะแตกกอดีกว่าสวีทจัมโบ้นะครับ อันนี้คือลักษณะของหญ้ารูซี่นะครับเนี่ยถึงแม้ว่าต้นมันจะไม่สูงครับ แต่ว่ามันก็แตกกอดีนะครับนี่ครับ ใบอ่อนลำต้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าแตกกอดีนะครับตอที่สี่ของหญ้ารูซี่นะครับ อ่านี่ครับวัดความสูงก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ก็จะสูงน้อยกว่ากินนีนะครับ แต่ว่าความหนาก็ใช้ได้อยู่นะครับนี่นะครับนี่คือลักษณะของหญ้ารูซี่นะครับ อายุ สามสิบ วันตอที่ สี่ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสวีทจัมโบ้นะครับเนี่ยสวีทจัมโบ้นี่คือจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ระหว่างตอหนึ่งตอสองตอสามเนี่ยตอที่สี่สวีทจัมโบ้นี่มันจะไม่ค่อยแตกกอเห็นไหมครับ ต้นสูงก็จริงแต่ว่าการแตกกอจะไม่ค่อยดีเลยนะครับ ยิ่งอายุเยอะนะครับ ยิ่งแตกกอไม่ค่อยดีนะครับนี่นี่คือข้อเสียของสวีทจัมโบ้เลยนะครับนี่ จะเกิดแบบห่างๆนะครับตอหนึ่งตอสองหนึ่งจะเกิดแน่นเลยครับ แต่พอตอสามตอสี่ มันจะแตกกอไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้คือข้อเสียของสวีทจัมโบ้เลยนะครับ คืออพอตองหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกกอนะครับ ส่วนนี้เป็นการชั่งน้ำหนักนะครับ เมื่อเราเกี่ยวมาชั่งน้ำหนักพบว่ากินนีสีม่วงหนักอยู่ที่ สองจุดแปด กิโลกรัมนะครับ ส่วนกินนีบอมบาซ่านะครับ ก็หนักอยู่ที่ สองจุดหก กิโลกรัมนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับกับกินนีสีม่วง ส่วนนี้เป็นหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ ก็หนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ ส่วนรูซี่นะครับก็หนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แม้ว่าลำต้นมันจะไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ว่ามันก็มีน้ำหนักมากกว่าหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามันจะแตกกอดีกว่าสวีทจัมโบ้นั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบหญ้าทั้งสี่ชนิดนะครับ ในตอที่ สี่ อายุ สามสิบ วันนะครับ จะพบว่ากินนีสีม่วงจะมีน้ำหนักเยอะสุดเลย สองจุดแปด กิโลกรัม รองลงมาก็จะเป็นกินนีบอมบาซ่า สองจุดหก กิโลกรัม แล้วก็รูซี่นะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ส่วนสวีทจัมโบ้หนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมครับ ก็จะพบว่านะครับหญ้ากินนีนะครับจะมีความสูงมากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็การแตกกอดีมากเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นหญ้ารูซี่นะครับการแตกกอจะดีมากนะครับ แต่ว่าความสูงอาจจะไม่ค่อยมากนะครับ ส่วนสวีทจัมโบ้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความสูงเยอะ แต่ว่าการแตกกอจะไม่ดี น้ำหนักก็เลยน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยมานำเสนอผลการทดลองนะครับ ที่ผมได้ทดลองปลูกหญ้าทั้งสี่ชนิดนี้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเป็นความรู้สำหรับคนที่คิดจะปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ